ได้ที่นอนใหม่นอนไม่อยากตื่นเลย เป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน ยืนให้พี่หลงพักขาก่อนลูกยืนก่อนเออ ยืนให้พี่หลงพักขาก่อน จะพาพี่หลงไปซื้อขนมเหรอพี่หลงกินนมอะไรครับ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยครับ
ครับช่วย ครับดีๆครับ ลงมาดีครับ
วันนี้จะพา
เอา
พี่หลงเดินออกกำลังกายครับ
มาลง เอา ค่อยเดี๋ยว่
ค อยๆค่อยๆ ไปลูกไป อาจจะเป็นเก้ๆกังๆบ้างนะคะเพราะว่ายังไม่เคยฝึกไปด้วยกันนะคะเดินช้าๆลูกเดินช้าๆ พี่หลงยังไม่ชินเดินช้าๆลูก ซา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  โอ้ป้อนอาหารตามทางไปด้วยครับไปลูกไปช้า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 ๆน้องดาวช้าช้าๆพี่หลงเดินไม่ทัน พี่หลงต้องเดินช้าช้าๆโอ้ยน้องดาวต้องเดินช้าช้า ไปแล้ว โอ้เดินแบบไม่ดูพี่หลงเลยนะ ดูพี่หลงด้วย โอ้ป้อนอาหารกันไปตามทางด้วยนะคะ ไม่ใช่แต่น้องดาวนะคะพี่หลงด้วยโอ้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 ย ช้าช้าๆลูกช้าช้าๆรอพี่หลงด้วย ดมกลิ่นอะไรลูก สูดบรรยากาศนอกบ้านหน่อยพี่หลงเอ้ย ได้ที่นอนใหม่นอนไม่อยากตื่นเลย เป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน ยืนให้พี่หลงพักขาก่อนลูกยืนก่อนเออ ยืนให้พี่หลงพักขาก่อน
พาพี่ลงไปซื้อขนม
จะพาพี่หลงไปซื้อขนมเหรอพี่หลงกินนมอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลงจะอือหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออจะอือจะอือ
เดี๋ยว ลงมาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่หลงนอนพักก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวพี่หลงนอนพักก่อนอ้วน
มา มามามา
พี่หลงยังเดินไกลไม่ได้ช้าช้า
มาลง เอา
ช้าช้าๆครับช้าช้าๆครับ
เอาโอ้ยพี่หลงแซงเลยไป พาลงไปซื้อขนม ไป
ไปไม่ถึงแล้วกับเพกขาแล้ว
ไอ้นี่เราจะได้กินเขายังไม่เก่งไง มา เก่งกว่า พาพี่หลงไปซื้อขนมได้ เอ้ยเก่งเลย แต่ก่อนเห็นแต่คนจูงช้างเนี่ยหมาจูงช้าง เดี๋ยวกิน
จะไปไหนลูก
ให้ลงให้ลงด้วย เดี๋ยวลงก่อน ถึงแล้ว ไว้พี่หลงของพี่หลง ของพี่หลงดาว
รถรถ
ไป
ช้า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 
เอา
เอาไงดีเอาไงดีพี่หลงจะไปซื้อขนมไหม โอ้ย
เอาคนเลยว่ะ เพื่อนเพื่อนอ่ะจริงแล้ว
ไหนจะพาน้องไปไหน พี่หลง พี่หลงจะพาน้องไปไหนครับ
จะ จะพาไปไขมันจะ ไป ไปโอ้ยเจ๋งแต่ว่า เฮ้ยพี่หลงจุงจุงดาว อันไป โอ้พี่หลงจุงดาวไป ไป ไปสิ ไป
มามามาพาน้องไปซื้อขนมเร็ว มามา ไปไม่ถึงร้านค้าครับ น้องดาวงอแงไม่อยากพาพี่หลงไปครับ กลัวพี่หลงได้กินขนมด้วย พาพี่หลงกลับบ้านแล้วครับ ว่าน่ะก็ไปดมแต่ขาน้อง ไปที่ไร ไปเร็วๆเร็วๆเดินไปกับน้อง ไม่ต้องไปดมขาดาว ช้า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 น้องดาวช้าช้า ช้าช้าลูกช้าช้า
มามาลงมา
พี่หลงยังไม่ชินช้าช้าลูกช้าช้าเอาน้องนอนพี่กับสินอนเอาพี่นอนน้องกับสินอนเอา
อ่า
ช้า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 ลูกพี่ยังยังไม่ชิน พี่ยังไม่ชินหนูต้องช้าช้า
ไปจะได้ชินมาลูกมามาลงมา
อ่ะ
ลงมา
มาวะ มาวะ
มา ลงมา
มาวะลงไปบ้าน
มา
ไปบ้านครับไปบ้านครับ นู่นเห่าหมาบ้านพี่เสือ หมาบ้านพี่เสือวิ่งออกกำลังกาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
มากลับบ้านกลับบ้าน
เก่งโพด
มา
เออให้พี่หลงอยู่ฝั่งนั้นน้องดาวถนัด
จะไปเก่งเขา
อย่าไปเก่งอย่าไปซ่ายังจะไปเห่าเขาอีก
มา มามา
พ่อจูงก็ได้ไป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  น้องดาวไม่จูงพ่อจูงหนูก็ได้
มามามา มามามา
ไม่ยอมยังจะไปเห่าเขาอีก
มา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 
ไม่เอา
เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านมา
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูก
ทำงานคนนึงจ่อ เอา
<laughs> ไปเข้าบ้าน
ไปหาเพื่อนไม่ไป
ไปหาเพื่อนได้ยังไงก็หนูยังไม่หายดีเลย
โอ้ย มาหนูยังไม่หายดีนะ
ไม่ยอมนะคะอยากจะไปหาเพื่อน น้องดาวไม่เอาดีกว่าพี่หลงขี้ดื้อว่ะสัน พี่หลงจะไปหาแต่เพื่อน
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวดาวเดี๋ยวเอา เอา เป็นวันแรกกับกูตะกะออกกำลังกายเดี๋ยวยังไม่ชินกันนะครับเดี๋ยวต่อไปคงจะ
ยังไม่ชินค่ะยังไม่ชิน
เอา
ฝึกให้เขาเกิดการเคยชินไปไหนมาไหนมันก็จะได้ง่าย
จะได้ไปด้วยกันมา
เราก็จะไม่ได้ต้องห่วงพี่หลงนะคะ
มา
ไป
มามาไม่ต้องไปนู่นหาเพื่อนหาทำไม
เพราะว่าพี่หลงชอบวิ่งตาม
มา
ถ้าเราฝึกแบบนี้เขาจะเกิดการเคยชินแล้วก็เขาจะไปไหนมาไหนด้วยกันได้นะคะ
มา เอา ไป เข้าบ้านเข้าบ้านเฮ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กล้วยกล้วยเฮ้า อันนี้อะไร
เฉียดเฉียดเฉียดอัน
อันนั้นกระเชียด
ใหญ่ก็เฉียดน้อยก็เฉียดเอา นอนขัดแล้วเฉียด เอากล้วยให้คนใหญ่ก็นั่น
อันนี้กล้วยฮะ มาลงมา
นอนอ่อนแล้วค่ะนอนอ่อนแล้ว
ไปมานี่ก็มาโอ้ย ไปไปไปมาลุก ลุกขึ้น ไม่ยอมไปอีกมามามา
เสียพ่ออุ้ม
เอาบ่อุ้มดอกนี่ไปกระดาวนี่เฮาเอาปลูกใส่กระดาวไปเลย อ่ะ มันนั่น ลุงแก่ดาวดาวดาวแก่ลุงมานี่ เอาลุกจะได้กินลุก
ลูกอ่ะ ลูกอ่ะลูกอ่ะลูกอ่ะ พี่หลงทำไมขี้เกียจจังเลยไปนั่นขี้เกียจอีกแล้ว
ยอมเดิน
หลงไม่ยอมอยากเดินนะคะยังไม่ชินนะคะกับน้องดาว นอน นอนไม่ไปไหนเลยนะคะ เดี๋ยวจะฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะชินนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นั่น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 
ครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครั
ขอบคุณคร บ ครัับ
บ